ทีนี้นะ
ค่ะ
อันนี้เฉพาะขวดใสอย่างเดียวในขวดพลาสติกเขาเรียกพวกกระดาษก็อีกราคาลดลงมา ก็ราวๆ10 บาทนี่แหละ พวกนี้คัดออกพวกนี้แต่มันจะสามารถดึงตัวนี้ออกได้เนี่ยเอาช้อนงัดปึ้งออกเลยนี่ งัดออกแล้วไปขายเป็นใส่ในพลาสติกรวม
อ๋อพลาสติก
ทีนี้มันก็พลาสติกรวม
โอ้มันเป็นงานละเอียดจริงๆนะเนี่ย อันนี้ทิ้งเหรอคะ
ทิ้งเดี๋ยวให้รถแมคโครขุดหลุมนะเดี๋ยวน้องทุกคนรู้ละขุดหลุมทิ้งหมดเลยอันนี้คือรีไซเคิล ก่อนแต่ก่อนไอ้นี่มันอยู่ตรงนี้เต็มเลยเนี่ย
ใช่เหรอใช่
อย่างนี้คือรีไซเคิลของนี้ขายไม่ได้ตรงนั้นนี่ขายทั้งสิ่งทั้งอะไรขายได้หมดเลยเดี๋ยวคนซื้อคนจะรู้
อันนี้ขายไม่ได้อันนี้ก็ขายไม่ได้
อันนี้ขายไม่ได้แต่ถ้าจะขายได้มีรายละเอียดแกะฝา ก่อนจะทำนี่คัดเอาขวดงามๆ
ค่ะ
แต่ทีนี้ขวดมันเยอะไม่ต้องเก็บก็ได้
ค่ะ
เนี่ย
นี่ไงออกแล้วเนี่ย
คายก่อน แค่นี้ออกแล้วเนี่ย
เนี่ยเออ
เทน้ำออกเนี่ยแล้วก็ปิดฝาไว้ฝาไม่ต้องเอาทิ้งเอาออก
เออไม่ต้องใช้
เอาใส่นี่เลย
อาวุธเลยเนาะ ปกติหนูก็เอาอันเนี้ย
เนี่ยออกแล้วเนี่ยก็ออกง่ายกว่านั้น
เอามีดเอาอะไรมาทำ อ่า
ประสบการณ์ไง
เออใช่ใช่ เห็นแล้วมันสกปรกไม่อยากทำอะ
ก็ต้องฝึกกันแหละ
ต้องบอกกับตัวเองยังไงคะ
ขออนุญาตพูดง่ายๆพูดหยาบๆได้มั้งน่าจะได้นะ
ได้ค่ะได้
บางคนเนี่ยไปนั่งเข้าห้องน้ำอ่ะก้นตัวเองอ่ะจะให้ใครล้างอ่ะก้นตัวเองอ่ะ ใช่ไหม บายขี้ตัวเองจะให้ใครอื่นมาเช็ดก้นให้เรา ก็ต้องเช็ดเอง เหมือนเรานั่งขี้เหมือนกินข้าวแล้วไปขี้นี่แหละเหมือนกันนั่นแหละ เราก็ต้องจัดการของเราเอง
บ้านเลยใช่ไหมคะ
คือนั่นแหละพันเตวินย้ำเลยเมื่อกี้มามันตามหลักมันต้องมาไปเรียนมานะเสียเงินเป็นล้านพันเตบอกงั้นน่ะต้องทำอย่างนั้นต้องต้นทางจากที่ชุมชนเลยทำยังไงชุมชนบอก ว่ารู้ว่าเอานี่ขวดแบบนี้ใส่ถุงหิ้วมาขวดแบบนี้ใส่ถุงหิ้วมาแล้วรวมใส่ถุงไว้ก่อนแล้วรวมใส่ถุงเดียว นึกออกไหมกระดาษเหมือนกันใส่ถุงหิ้วเล็กก่อนผักดูดใช่ไหม
ค่ะ
บ่ได้ไปงานแต่งฝ่ายบ่
ก็เกิดจาก ไอ้สายตาเรานี่แหละ แล้วจับให้มันทันมันไปเร็วมากเลยนะไอ้ตัวภาษาบาลีสังขารเนี่ยสังขารมีสองอย่างนะสังขารขันธ์ กับสังขาร ปรุงแต่ง นะสังขารขันธ์เนี่ยโอ้ยมันจะแก่ไหมน้องมันจะเอาละเพ้อเจ้อไปแล้วแต่สังขารปรุงแต่งนี่คือเอาง่ายๆอย่างที่พูดให้ฟังอ่ะก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่เติมเครื่องได้ไหมแค่นั้นแหละ เราสมมุติเป็นอย่างๆหรือเขาผัดมาเนี่ยเขาผัดมาแล้วมันจะไปโรยอะไรน้ำตาลเหมือนเด็กอ่ะโอ้โหเห็นไหมใส่พริกใส่น้ำตาลเป็นช้อน นี่เราก็ไม่ค่อยสังขารแล้ว เราก็กินมาตามนั้นเราจะไปให้ไปกินอะไรแล้วก็เขามาทำหน้าตานี้ก็ ฉันต้องกินตามนี้แหละ แล้วก็ ประมาณปริมาณ นะโภชเนมัตตัญญุตามันถึงจะเกิดชานิยาถึงจะตื่นไม่งั้นก็ง่วงเลยกินมากมันก็ง่วงมันก็ไม่ตื่น อันนั้น ง่วงไม่ตื่นนั้นเป็นเรื่องของสรีระที่เราอัดเข้าไปเต็มที่ นะส่วนสภาวะจิต